การปฏิบัติตัวระหว่างการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม 1.1 ควรระมัดระวังและหลีกเลี่ยงเวลาขยับแขนที่ใช้ฟอกเลือด เพราะอาจทำให้เข็มเลือดหลุดทำให้ผู้ป่วยเสียเลือดได้ถ้ามีอาการผิดปกติเช่น รู้สึกกระตุกเจ็บบริเวณที่แทงเข็ม ควรแจ้งให้พยาบาลทราบทันทีเพราะปลายเข็มอาจแทงทะลุออกนอกหลอดเลือดทำให้มีเลือดออก 1.2 ในขณะฟอกเลือดอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ผู้ป่วยควรสังเกตอาการผิดปกติต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นแม้มีอาการเพียงเล็กน้อย เช่นปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนรู้สึกร้อน หรือหนาวผิดปกติและอื่นๆ ควรรีบแจ้งแพทย์และพยาบาลทราบทันทีเพื่อ 2. การปฏิบัติตัวหลังการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม 2.1 หลังฟอกเลือดเสร็จถ้าผู้ป่วยมีอาการอ่อนเพลียหน้ามืด เป็นลมความดันโลหิตต่ำ ควรแจ้งให้แพทย์และพยาบาลทราบเพื่อพิจารณาปรับน้ำหนักแห้ง dry weight ของผู้ป่วยใหม่ให้เหมาะสม 2.2 เมื่อเสร็จสิ้นการฟอกเลือดพยาบาลจะทำการกดเส้นด้วยผ้าก๊อซสะอาดจนกว่าเลือดจะหยุด หลังจากนั้นจะปิดพลาสเตอร์บริเวณแทงเข็มด้วยพลาสเตอร์ประมาณ 4-6 ชั่วโมงผู้ป่วย จึงสามารถเอาพลาสเตอร์ออกได้ 2.3 ชั่งน้ำหนักหลังการฟอกเลือดทุกครั้งและลงในแบบบันทึกน้ำหนักเพื่อใช้ประเมินการดึงน้ำว่าตรงตามค่าที่ตั้งไว้หรือไม่ถ้าน้ำหนักหลังฟอกเลือดมากกว่าน้ำหนักตัวแห้งแสดงว่าผู้ป่วยยังมีน้ำเหลือค้างกลับไปผู้ป่วยต้องจำกัดปริมาณ 2.4 ควรระมัดระวังการกระทบกระแทกแรงๆ และการถูกของมีคม โดยเฉพาะบริเวณเส้นเลือดที่ใช้ฟอกเลือด เพราะจะทำให้เลือดออกมาก และอาจมีผลตกค้างของสารป้องกันการแข็งตัวของเลือดในขณะฟอกทำให้เลือดหยุดยากและเขียวช้ำบริเวณที่ถูกกระแทกได้ 2.5 ผู้ป่วยต้องบริหารเส้นฟอกเลือดโดยการบีบและคลายมือเป็นระยะระยะอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง โดยควรบริหารหลังการฟอกเลือด1วัน ไม่ควรบริหารเส้นหรือยกของที่ต้องออกแรงแขนมาก หลังฟอกเลือดวันแรก เพราะอาจทำให้เลือดออกบริเวณรูเข็มได้ ขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยนอกงานการพยาบาลตรวจรักษาพิเศษไต หน่วยไตเทียมโรงพยาบาลราชวิถี